อย่างลุควันนี้นะคะพี่ต่ายก็ทา DD ครีมตัวนี้เลยนะคะ ทั่วหน้านะคะ จากนั้นทาแป้งฝุ่นบางๆ แล้วก็เติมปากนิดนึง เติมแก้ม เติมมาสคาร่าแล้วก็อายแชโดว์นิดหน่อยนะคะ ก็จะได้ลุคนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Rabbit มาแชร์นะคะ กลับมาเจอกับพี่กระต่ายในคลิปนี้อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะพี่กระต่ายก็จะกลับมากับการรีวิวครีมซองในเซเว่นนะคะ จะบอกว่ามันมีสินค้าตัวหนึ่งที่มีน้องๆ inbox มาในแฟนเพจเยอะมากมาถามว่าพี่ต่ายคะตัวนี้ใช้ดีไหมคะพี่ต่ายตัวนี้หน้ามันเนียนจริงหรือเปล่าคะพี่ต่ายเคยใช้ไหมคะมันใช้ดีไหมคะมันใช้ดีไหมคะแล้วพี่ต่ายก็ตอบกลับไปว่าไม่รู้เหมือนกันค่ะน้องเพราะว่าพี่ต่ายไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะแต่ว่ามีกระแสน้องๆหลายคนทักเข้ามาเยอะมากเลยนะคะจนพี่ต่ายต้องไปตามมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวโดนงอนค่ะทุกคนคือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ
ตัวนั้นก็
ตัวนี้เขาจะเป็น DD ครีมแตงโมนะคะ จะเป็นตัว DD ครีม Watermelon เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเขาจะเคลมมาหนักมาก
ก็ นะคะ
เขาจะบอกว่าเป็น DD ครีมแตงโมหน้าเนียน บล็อกแสงบวกกูต้าแบบเข้มข้นเลยนะคะ
อ่าคะ
ดี ดีครีมตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นแบรนด์เดียวกันกับเจลดาวเรืองแต้มสิว แล้วก็ตัวที่เป็นเจลมะรุมบำรุงผิวค่ะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้พี่ต่ายเคยใช้เหมือนกันแล้วใช้ดีเหมือนกันนะคะ แล้วราคาไม่แพงด้วยมีขายที่เซเว่นนะคะ แต่ตัวนี้ยังไม่เคยลอง แต่เดี๋ยวจะมาลองให้ทุกคนได้ดูพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่ามีน้องๆหลายคนขอเข้ามาเจ๊ต้องจัดให้ใช่ไหมคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะเคลมมาบอกว่าจะช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นชุ่มชื่น แล้วก็จะมีกันแดด ยู วี เอ ยู วี บี พร้อมทั้งกันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็เนื้อครีมจะบางเบานะคะ ด้านหลังเขาจะมีสรรพคุณบอกมาด้วยบอกว่าเป็น ดีดีครีมเนื้อบางเบา ผสมสารสกัดจากแตงโมและกลูตาไทโอนแบบเข้มข้นนะคะสำหรับทาผิวให้แลดูขาวสว่างกระจ่างใสอมชมพูเนียนเรียบแล้วก็สีผิวสม่ำเสมอกันด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวพี่กระต่ายจะตัดไปที่หน้าสดแล้วก็จะทาให้ทุกคนได้ดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตัดไปที่หน้าสดกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนตัดมาที่หน้าสดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เจ้าตัว ดี ดี ครีม Watermelon นะคะ เอส พี เอฟ อยู่ที่ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะ จะบอกว่าเป็นการใช้ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ตัดมาที่หน้าสดแล้วเดี๋ยวพี่ต่ายจะทาให้ดูพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่เดี๋ยวพี่ต่ายจะทาให้ดูตรงที่ฝ่ามือก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อครีมก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ครั้งแรกเหมือนกัน นี่ครั้งแรกเหมือนกัน อ่ะ ให้ดูเนื้อครีมของเขาก่อน เขาจะเป็นสีขาวแบบขาวขุ่นๆขาวข้นๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองทา อ่ะ อันนี้พอพี่ต่ายกระจายมานิดนึง เราอาจจะทาเยอะเกินไป แต่เดี๋ยวเราลองทา นี่ทุกคนพอเกลี่ยมาสักพักหนึ่งนะคะ มันจะเป็นน้ำแตกตัวออกมาเลยนะคะ กลิ่น กลิ่นจะหอมๆนะคะ กลิ่นหอม เดี๋ยวเราลองเกลี่ยไปสักพักหนึ่งก่อน ชึบชึบชึบอ่ะให้ดูผิวผิวผิวที่ทา ผิวที่ทากับผิวที่ยังไม่ทานะคะ แต่เกลี่ยง่ายอยู่นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองทาที่หน้าบ้างนะจ๊ะเดี๋ยวพี่ต่ายทาให้ดูครึ่งหน้านะคะ แต่กลิ่นหอมดีนะขอทาโหหน้าสดมา ทาฝั่งนี้ดีกว่าเพราะฝั่งนี้จะมีรอยด่างดำที่เกิดจากสิวอยู่นะคะแล้วก็จะมีสิวอยู่นะคะเดี๋ยวพี่ต่ายลองทาครึ่งหน้าดู เกลี่ยเยอะไปวะเนี่ย เดี๋ยวขอเกลี่ยก่อน เกลี่ยง่ายอยู่นะทุกคนเกลี่ยง่ายอยู่ กระจกกระจกแบบ ผ่านสมรภูมิมาเยอะมากเลย แต่กลิ่นข้าวหอมดีนะ กลิ่นข้าวหอมดีนะ มันทายากตอนที่มันทาครึ่งหน้านี่แหละทุกคน <laughs> นี่ นี่ทาเสร็จแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเป็นนางสองสี ให้ดูใกล้ๆนะคะมันก็จะฝั่งที่ฝั่งที่ทานะคะมันก็จะทำให้หน้าของเราดูดูขาวขึ้นมาอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะคะปรับระดับขึ้นมาปรับระดับสีผิวขึ้นมาอีกนิดนึงนะปิดนะคะไม่ปกปิดนะคะก็ไม่ถึงกับปกปิดนะคะรูขุมขนกว้างก็ยังเห็นอยู่รูขุมขนกว้างก็ยังเห็นอยู่รอยด่างดำก็ยังเห็นอยู่นะคะแต่ดูโดยรวมอะคือหน้าดูแบบเหมือนปรับสีผิวให้หน้าดูขาวขึ้นอีกหนึ่งระดับนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่กระต่ายจะไปทาให้ทั่วหน้าทั่วคอเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเม้าท์มอยกันต่อนะคะบ้างคะหลังจากที่พี่ต่ายทาให้ดูหน้าสดแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ต่ายจะมาสรุปให้ฟังกันโดยส่วนตัวของพี่ต่ายเองนะคะว่ารู้สึกยังไงนะคะอันแรกเลยที่บอกว่าเนื้อครีมบางเบาเกลี่ยง่ายอันนี้
แต่ถ้าถามถึงความปกนะคะ เป็นยังไงกัน
confirm ค่ะก็คือเนื้อครีมเขาจะไม่หนาจนเกินไปไม่หนาไม่หนักจนเกินไปนะคะและเวลาที่เราทาผิวไปสักพักนึงค่ะมันจะเปลี่ยนจากเนื้อครีมกลายเป็นน้ำที่แตกตัวออกมานะคะแล้วก็สักพักนึงเขาก็จะซึมเข้าผิวเลยนะคะส่วนถามว่า ปกปิดดีไหมโดยส่วนตัวพี่ต่ายพี่ต่ายรู้สึกว่าการปกปิดไม่ค่อยเท่าไหร่หนึ่งพี่ต่ายเป็นคนที่รูขุมขนกว้างนะคะแล้วก็จะมีรอยด่างดำที่เกิดจากสิวด้วยนะคะเวลาที่เราทาไปครึ่งหน้าเราจะสังเกตได้ว่ารูขุมขนก็ยังเห็นชัดอยู่นะคะแล้วก็รอยด่างดำที่เกิดจากสิวก็ยังเห็นอยู่ไม่ได้แบบว่าปกปิดเนียนเวอร์อะไรขนาดนั้นนะคะแต่สิ่งที่ชอบก็คือว่าเวลาที่เราทาไปครึ่งหน้าค่ะรู้สึกว่าหน้าที่เราทาตัว
หนึ่ง
DD ครีมตัวนี้ลงไปค่ะเหมือนหน้าเรามันจะดูขาวขึ้นดูสว่างขึ้นอีกเฉดถึงสองเฉดนะคะรู้สึกว่าเออโอเคแล้วแบบเออหน้าดูขาวดูใสขึ้นนะคะแล้วก็กลิ่นเขาก็ค่อนข้างจะหอมจะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะโดยรวมโดยส่วนตัวพี่ต่ายรู้สึกว่าโอเคอยู่ในราคาซองละสามสิบเก้าบาทนะคะรู้สึกว่าเวลาที่เราทาไปเนี่ยหน้าเรามันดูผ่องดูดูขาวขึ้นนะคะแต่ว่าการปกปิดอาจจะยังไม่ได้แบบ ไม่ได้ปกปิดเนียนกริบอะไรขนาดนั้นนะคะแล้วถ้าให้พี่ต่ายแนะนำพี่ต่ายว่าเขาจะเหมาะกับคนที่แบบว่าไม่ได้มีปัญหาผิวอะไรมากมายค่ะเหมาะกับน้องๆที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะทา DD ครีมที่แบบว่าทำให้หน้าดูขาวขึ้นนิดนึงอะค่ะแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาผิวอะไรมากมายเนี่ยใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะใช้ดีอยู่เหมือนกันถ้าถามว่าพี่ต่ายจะซื้อใช้อีกไหมพี่ต่ายว่าก็ซื้อใช้ก็ดีนะคะก็ซื้อใช้อีกแน่นอนค่ะเพราะว่ามันโอเค แล้วหน้ามันไม่ได้ดูหนักดูแบบดูหนาดูโบ๊ะจนเกินไปนะคะ โดยรวมก็โอเคในราคาเท่านี้ว่านะคะ
เอานี้นะคะ
ถ้าใครที่เห็นรีวิวของพี่กระต่ายแล้วแล้วอยากอยากซื้อมาลองใช้บ้างนะคะ ตัวนี้จะมีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ซองละ สามสิบเก้า บาทหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะถูกใจน้องๆหลายๆคนด้วยนะคะ
ก็นะคะ
ที่ขอพี่กระต่ายรีวิวให้ดูตัวนี้กันนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปของพี่กระต่ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดปุ่ม subscribe ตรงนี้ด้วยในช่องของ Rabbit มาแชร์ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ